นะก็อย่างที่เราโม้ไว้นะว่าเราจะแต่ง Forza นะ ทุกคนว่าอะไร เออ แน่นอนครับ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khampan Channel นะผมนะก็อย่างที่เราโม้ไว้นะว่าเราจะแต่ง Forza นะ คือเมื่อวานไปออกรถมาวันนี้เราจะมาลื้อมาลื้อวิจัย เออ นี่นะผม New Forza ของเราอ่าสภาพนะผมก็จะกังๆนิดนึงเพราะฝนตกหนักนะร้านก็อาจจะล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมาเปลี่ยนอันนี้ ลองดูนี่ก่อน อ่ะ
Nope.
ทุกคนว่าอะไร
นี่คุยกับใครเนี่ย
เออ แน่นอนครับ Forza นะผมต้องเปลี่ยนเบาะเพราะว่าขากูถึงไงไอสัตว์กูเตี้ยนะ นี่ ที่เดิมครับมาดูครับ ร้านประกิตนะประกิตมอเตอร์ช็อปนะ เออ ร้านเดิมครับคือถ้าของดีเนี่ยมันต้อง พี เค แล้วนะผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป จริงๆผมแกะดูแล้วนะตั้งแต่เมื่อคืนนะเพราะว่า เพื่อเป็นความชัวร์นะ โอเคผมนี่ เป็นเบาะประกิตนะ โคตรสวยทุกคน อันนี้ผมสั่งย่นหน้าย่นหลังเลยนะผมนะ ส่วนราคาก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับผมนะ แต่ว่าพี่เขา ลดราคาให้ผม พี่เขาใจดีมากนะผมก็ขอบคุณจากร้าน พี เค จริงๆนะผมนะ ขอบคุณพี่สาวผมจริงๆนะนะผมนะ โอเคผมโดนใครสนใจนะเบาะนะ ดูครับ พี เค นี่ฝุ่นยังมีเลยนะ เพราะว่าเพิ่งออกจากร้านเลยนะ แล้วก็ป้ายฟ้านะผม นี่ แจ่มๆเลย แล้วก็พรีเนียม อันนี้จะเป็นมิเนียมนะทุกคน ก็คือผมอ่ะสั่งย่นหน้าแล้วก็ย่นหลังไปเลยนะผม เอาทรงแบบต่ำๆไปเลย เป็นไง โคตรใหญ่ นะ ใครสนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะ ผมลองไปกดดูลองไปพูดคุยกันดูนะผมราคาเท่าไหร่ทำทุกรุ่นนะ อย่างเช่นเวฟผมเนี่ย ไอเวฟอาร์มยืดอาร์มยืดของผมนะผมก็ใส่เบาะเป็นของ พี เค เหมือนกันนะ แล้วก็พวกน้องๆผมทำปันโซนนะก็ใส่ พี เค เหมือนกัน เออ ก็เพื่อไม่การเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเบาะกันเลยดีกว่านะ ตอนแรกนะผมการเปลี่ยนเบาะของ Forza New นะผมได้ศึกษาคร่าวๆแล้วนะ ไม่รู้ทุกคนมองเห็นทุกคนมาดูนี่ ผมคัดขันคร่าวๆไว้แล้วนะนี่ ก็คือให้เราเอาน็อต ไขควงตัวนี้นะผมขันเอาตรงนี้ออกก่อน เพราะเราจะได้เห็นเอ่อ มันจะมีน็อตเบอร์สิบหรือเบอร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะจะอยู่แถวนี้ โอเคผมเดี๋ยวเราจะใช้ไขควงแบนเนี้ยงัดออกมาเลย Nope. นี่แล้วผมพอเราถอดออกมาแล้วนะมันจะเจอหน้าตาแบบนี้ นี่นะผมให้เราลอกออกเลยนะ นี่นะผม ชิ้นนี้เราจะไม่ได้ใช้แล้วนะต่อไปนี้ทุกคนมาดูนี่ต่อไปนะก็คือเราต้องขันน็อต นะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี้เราต้องขันออกมานะผมเพื่อถอดเบาะขันตัวนี้ออกมาปุ๊บก็ถอดเบาะได้เลยนะส่วนประแจที่ใช้น่าจะเป็นเบอร์ สิบ สิบสองหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ประแจเบอร์สิบครับผมก็เดี๋ยวผมทำการขันเลยถ้าผมเพื่อไม่การเสียเวลานะ โอเค อ่า นี่นะครับผมอ่า แม่งโคตรหนักทุกคนเบาะเดิม เดี๋ยวไม่ดูเบาะเดิมกับเบาะเก่า โอ้พอๆกันเลยเว้ย แล้วผม สำหรับคนที่อยากย่นหน้าย่นหลังแบบผมนะทุกคนจะเจอข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมไม่ดู ก็คือทุกคนอาจจะใส่น็อตไอจับบนไม่ได้ ทุกคนเห็นตอนผมขันไหมมันต้องจับเบาะเบาะล็อกเดิมนะผมส่วนเบาะเนี้ยมันเป็นเบาะแต่ง ก็คือมันอะย่นนะผม พอมันย่นปุ๊บมันไม่สามารถจับ ไอ้ข้างบนได้เพราะมันติด ติดอันที่เราย่นมานี่ไม่สามารถขันน็อตได้เลยก็เดี๋ยวเราจะทำการตัดนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะบอกองศาสวยๆนะทุกคนอยากตัดคุณเห็นเหลี่ยมนี้ไหม เนี่ยผมให้ทุกคนตัดเหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วก็ลากยาวมาถึงนี่ นี่ให้มาชนมุมนี้ สวยๆเลยนะผม นี่ข้างนี้เหมือนกันนะ นี่นะผม จริงๆมันติดแค่ตรงนี้แหละทุกคนจะตัดตัดตรงนี้ก็ได้ จริงๆทุกคนตัดนี้เลยก็ได้นะผมแต่ว่าเราเอาเหลี่ยมมันสวยๆดีกว่าแล้วผมให้เริ่มจากตรงนี้นะ นี่ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้มั่วนะผมดูคนอื่นมาอีกทีหนึ่งนะผมแต่ถ้าทุกคนอยากทำแบบไหนก็ลองคิดดูนะผม ผมจะเอาทรงนี้เลยนี่ ก็เดี๋ยวผมไปหาเครื่องมือเครื่องมือตัดก่อน โอเค โอเคผมตอนนี้ผมถ่ายตัดเสร็จแล้วนะนี่ทุกคนดู อันนี้จะตัดเป็นคร่าวๆนะ นี่นะเดี๋ยวผมจะเก็บงานเพิ่มอีกนิดนึงนะผมตามรอยของมันเลยนะ ก็เดี๋ยว สำหรับใครที่จะทำนะผมอย่าทำตามนะให้พ่อแม่ดูแลข้างๆด้วยนะผมผมไม่รับประกันชีวิตคุณนะ เพราะว่าการใช้เครื่องมือนี้นะผมสามารถใบมันแตกได้อาจจะเข้าตาเข้าอะไรได้ถ้าถ้าเป็นไม่ได้ให้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะผม เพื่อความอันตรายจะบ้าหรือไงเฮ้ยเพื่อความปลอดภัยนะแต่ผมจะเก็บงานนิดนึงก็จะเสร็จละ โอเคผมจากที่เราไปตัดเหล็กขึ้นมาใหม่นะก็คือ อันตรายมากนะผมทุกคนห้ามทำตามนะดูทุกคน ถุงมือผมไหม้เลย นี่ขนาดผมใส่ถุงมือนั่นนี่ดู ไม่รู้ทุกคนมองเห็นปะล่ะ มันแดงหมดเลยนะผมนี่ผมใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะผมไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วผมตอนแรกกับผมตัดผิดพลาดนะก็คือเดี๋ยวผมจะวาดเส้นให้ทุกคนใหม่เลยนี่นะผม มันต้องตัดสั้นๆเลยทุกคนมันตอนแรกผมกะไว้ยาวมากนะแล้วมันทีมันใส่น็อตได้สองตัวล่างนะ ตอนนี้ได้ละเดี๋ยวผมจะวัดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็วัดให้ทุกคนใหม่ดูทุกคนลองไปตัดตามดูนะผม แต่ถ้าใครที่ตัดไม่ได้นะแนะนำให้ผู้ใหญ่ตัดให้ดีกว่านะผมอย่าทำเองนะ โอเคผมก็เดี๋ยวเราจะมาใส่เบาะพระเอกของเรากันเลยดีกว่านะนี่ โอเคครับผมตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้วดู นี่นะผมอ่ะแต่นี่ผมตัดพลาดนิดนึงมันเลยไม่สวยนะแต่ข้างนี้สวยมากนะผมโอเคทุกคนเราไปตัดดูนะผมส่วนถ้าเราใส่เบาะนะผมจะมีสองอุปกรณ์ที่เราจะไม่ได้ใช้นะผมก็คือเป็นชิ้นส่วนตัวนี้กับน็อตเบอร์สิบตัวนี้ น็อตเบอร์สิบตัวผู้นะผมสิ่งนี้คือสิ่งที่จะไม่ได้ใช้นะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นน็อต ไขควง เล็กๆเบอร์แปดตัวหนึ่งนะครับสามอย่างนี้ก็คือถ้าเราใส่เบาะแล้วเราจะไม่ได้ใช้นะโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปหาร่มก่อนนะโอเค โอเคครับผมตอนนี้เปลี่ยนเบาะละเป็นไง ทรงต่ำขึ้นมากเลยเมื่อก่อนขาผมจะยิงๆนะตอนนี้ต่ำมากแต่ว่าผมว่ามันไม่สุดทุกคนทุกคนเห็นนี่ไหม มันกระโด่งกระเดง มันสูงเกินไปเดี๋ยวเรามี item มานำเสนอ เนี่ย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ไอ้นี่เป็นตัวเอ่อปิดการตกนี่ ผมได้ทำการสั่งมาแล้วผมก็คือของเต็มแล้วแหละ นะเดี๋ยวจะใส่ทีละชิ้นให้ทุกคนดูนะผม พอเราใส่เบาะแล้วมันดูเต๋อๆนะผมก็คือการตกมันสูงกว่าเบาะมากเลยนะก็คือมันจะไม่สวยนะผมนี่ เป็นไง ก็สวยนะผม โอเคเดี๋ยวผมมาจะสอนวิธีใส่กันเลยนะผม ที่ใส่นะผมก็ใส่น็อตเบอร์สิบเหมือนกันนะ อันเดียวเลยกับเบาะนะผมอ่าก็คลายน็อต พักเท้าออกน็อตพักเท้ามีสี่ตัวนะครับผม ขันออกง่ายๆเลยนะไม่ต้องถอนอะไรเลยนะ นี่ โอเคผมจากที่เราใส่กันตกถอดกันตกออกมาแล้วนะเราจะพามาดูนี่นะผมอะไร นี่นะ ในนี้นะผมก็จะมีทั้งหมดสามชิ้น สี่ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมอ่า นี่นะผมก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยๆนะผมเป็นมิเนียมบางๆเลยนะผม เป็นแบรนด์ดังอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าแบรนด์ชื่ออะไรไงเขาไม่ได้จ่ายผมไง ผมก็เลยไม่รู้นะจ๊ะ โอเคผมส่วนวิธีใส่นะจะมีบูทมาให้แล้วก็จะมีน็อต เป็นหกเหลี่ยมมาให้นะผม จะมีวิธีใส่ด้วยนะ ผมไม่ได้ทำมั่วทำมั่วซั่วนะนี่เดี๋ยวผมไปดูวิธีใส่ มันจะมีบูทตัวใหญ่กับบูทตัวเล็กนะผมนี่ทุกคนลองดูเราเอาบูทตัวใหญ่บูทตัวใหญ่นะไปไว้ข้างหลัง บูทตัวเล็กไว้ข้างหน้านะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ให้ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังแบบนี้นะ ตัวเล็กนะผมไว้ตรงนี้นะผมอ่า ก็เราใช้น็อต หกเหลี่ยมสองตัว ผมแล้วก็เอานี่ปิดลงไป นี่นะผมอ่ามันเข้าล็อกพอดีเลยนะผมสับ ไอตัวชุดปิดน็อตตัวนี้นะผมมันจะลงล็อกพอดีสวยงามมากเลยนะผมผมก็เลยใส่ตัวนี้นะ อ่าผมใส่คร่าวๆไว้ก่อนนะแล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันนะผมทำเหมือนกันเลยนะ โอเคผมไม่มีน็อตหกเหลี่ยมอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเครื่องมือเขาให้มาหรือเปล่า โอเคเขาไม่ได้ให้มาผมไม่มีหกเหลี่ยมทุกคนผมต้องไปร้านนะ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนปิดเบาะดูทรงก่อน นี่นะผมอ่า เป็นไงครับ ทรงสวยๆเลยนะผม นี่ โอเคผมสับ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากแล้วผมสับก็แค่มาเปลี่ยนเบาะแล้วผมสอนเปลี่ยนเบาะ Forza แล้วผมตัวปีใหม่แล้วก็ตัวปีเก่าทำเหมือนกันเลยนะแล้วก็มาใส่อุดกระจกเอ้ยอุดอุดกระจกสองข้างนะผม เบาะเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อนเบาะเนี่ยสองพันห้านะผมส่วนอุดกระจกนี้ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทนะผมเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละนะ โอเคผมก็รวมๆกันก็วันนี้ก็สามพันกว่าบาทเนะแล้วผมแค่เบาะกับนี่ก็สามพันกว่าบาทเลยนะผมสุดจริงผมบอก โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนส่วน อี พี หน้าแล้วผมผมจะแต่งอะไรกับ Forza คันนี้นะรอติดตามด้วยนะผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Khampan Channel ด้วยไปถึง หนึ่งหมื่น sub เร็วๆผมจะแจกเสื้ออีกทีไป